อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ poothewall นะครับนี่เรามาอยู่ T4 ที่โมโกจูครับนี่เรามาสี่คนนะครั
ทีสี่
บ
ที่แปลว่าสี่คนนะครับผม
ใช่แล้วคนอื่นนะครับ
ไอ้มาสี่คนอุ้ยมาสี่คน
อ่าให้มาสี่คนครับ
โอ้นี่ครับนี่เรามันคือคลิปไม่ได้ตัดนะ ธุรการเยอะนี่ก็เขาไปเดินดูโป่งตู้ไงดู นี่รถมาถึงตรงนี้นะครับนี่ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็วันนี้วันที่อะไหรนะเจ๋ง
ที่สาม
ที่สาม
ดูหนังหน้าคนๆครับผม
สาม December
เดี๋ยวผม
ดูครับ
ส่งจังหวะสวนให้ดู
ครูดูครับกลัวไม่มีอะไรกินครับ
เออ
เยอะๆชิบหาย
ดูครับแต่ละเป๋าแต่ละคนนะครับ
นี่คืออะไรนะ
เฮ้ย
เอาไปทำข้าวไข่เจียว
อันนี้คือเอาอะไรมาครับเนี่ยโอ้
อันนี้โล่กัปตันอเมริกาครับ
โอ้โห ดูแต่ละคนโอ้โหดูรองเท้าครับ อย่าใช้คำว่า ยู แอล
อืม เอ็กซ์ แอล ตอนเนี้ย
เฮ้ยมือถือพี่อะ เดี๋ยวพี่เปรียบเอง ไม่ใช่ไม่ได้ฝากแค่แค่รถเฉยๆ
น่าอยู่นี่อยู่
เออ นี่ครับเราก็รอนะครับเดี๋ยวออกเลย
ไม่พี่ถ้ามือถืออะถ้าฝากผมแบกผมขอรหัสไอคาวด้วย
เฮ้ย นี่ครับวันนี้เราจะมานัดหลักกิโลนะครับวันนี้จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเซตศูนย์เลย นะครับแมป นะครับว่าเริ่มตรงนี้นะครับกิโลนะครับจะแวะอะไร checkpoint แต่จุดได้ประมาณสัก สองร้อยเมตรดูหรือประมาณกิโลนะครับประมาณนี้สองร้อยห้าร้อยเมตรนะครับ ไปเดี๋ยวเตรียมแพ็คของอีกสักครู่นะครับวันนี้ไล่เราไล่เบาอยู่นะครับ
ไล่เบาไปเหลือแต่หนักไว้
ใช่โอเคครับ อ่ะครับเราจะจับจากตรงนี้นะครับว่ากี่กิโลนะครับนะครับประมาณนี้นะครับดูเองครับ วันนี้เป็นไงครับ
ชิวๆครับ
มีอะไรกล่าวถึงอดีต
ก็ ไม่มีครับ
เสียใจด้วย
สักนิดสักนิดสักสามคำ กับที่สี่กับอดีตที่สี่สักสามคำ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> แม็กมีอะไรบอกไหม
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอุปกรณ์ครับจากอดีตทีซีครับพี่
โอเคครับ มีอะไรบอกอดีตที่สี่ไหม
อ๋อขอบคุณสำหรับทำให้พี่ผมสับสนวุ่นวาย <laughs> เป็นบ้า
<laughs>
เหี้ยปั่นกันที่หาย อะไรก็ไม่รู้
ผมจะบอกว่าผมบอกพี่แล้วเชื่อผมเถอะเห็นไหมเออนะครับเดี๋ยวไล่ไล่ตรงนี้เลยนะครับไป
ไม่เป็นไรเลยกลายเป็น ที สี่จุดหนึ่งเลย
อ่าไปครับ อันนี้ครับเราก็ได้กิโลแล้วนะครับนี่ ได้ยินเสียงช้างตัดอ้อยอยู่ใช่ไหม
ตัดตัดไผ่
ตัดตัดไผ่ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยทำไมล่ะ
ไป นะครับไปกันต่อ
เหมือนเดิม
เปลี่ยนถุงพี่ อันนี้ครับถึงสองโลกนะครับ สองโลกไอ้เจ๋งปวดขาเฉย
โอ้
แม่งคือ
คือเหมือนเดิมคือเหมือนเดิมแต่ว่าโอ้ยน้ำหนักเบาลงไปตั้งเยอะแหม
ใช่ครับ ถือไปมากมึงถือไปสองโลเลย ถือได้ไหมน่ะ
ฟักทองหายไปทั้งลูกนึง
เนี่ยดูดิ ของเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเนี่ยถือแค่นี้ถือไม่ได้เนี่ยหลังไม่มีอะไรเลยหันหลังดูดิ มีแค่ไข่เบาๆโอ้
ข้างในเต็ม
เออ
ข้างในนี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะพี่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเรา
อันนี้เท่ดีว่ะชอบอ่ะ
เออ
เออเนี่ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าเจ๋งนะครับว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวไปถึงแคมป์เราอย่าเพิ่งแกะนะเดี๋ยวเรารีวิวเราเจ๋งเอาอะไรมั่งนะครับ
อ่า
โอเคครับ
เรามารีวิวไหมว่าเราว่าทุกคนถืออะไรมา
เออเอาได้ได้ได้ เออได้ได้เอาละไอ้เหี้ยกูน้อยสุดละไอ้เหี้ยกูไม่กล้าแกะเลยเหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าแกะเลย ผมไม่กล้าแกะของผมเลยเหี้ยของส่วนตัวโคตรเยอะ
ตีโผล่มาเนี่ย
ผมว่ามีเซอร์ไพรส์อ่ะ
ไปครับไป เอาว่ะ
จริง
เอาว่ะ เนี่ยถ้าพี่เจ้าที่รู้ว่ากระเป๋าเองมีอะไรอยู่ข้างในเขาจะตกใจมาก เขาบอก เอาเชื่อไหมเชื่อไหม
เฮ้ยเฮ้ยของเจ๋งไปเปิดไปเปิดไปเปิด
เรือใบ
แคมป์สองได้ไหม
เออเออแคมป์สองด้วยเปิดแคมป์สองด้วย
เออเดี๋ยวแคมป์สองเราจะรีวิวกระเป๋าเจ๋งกัน
เออ
แคมป์แรกรีวิวกระเป๋าพี่ไปก่อน
แล้วโอเค โอ้ยอายเขาว่ะ
อายเขา
โอ้โหเนี่ยไปครับไปต่อครับ
ใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้เราก็เริ่มดันเนินนะครับ
เดี๋ยวทำ จะทำหมูสับผัดผักกาดดอง
สามโลนะครับ นี่สามโลแล้วครับทางก็ประมาณเนี้ยบนถนน เดินเอื่อย นะครับ
น้องน้องหน้าไม่ดีแล้ว
นี่ครับเราก็เดินมา สามจุดหก โลนะครับ เนินครับ นี่เนินนะครับเนี่ย นี่ นี่นี่อันนี้เนินนี่ระหว่างเอ้ยนี่ระหว่างวิ่งครับโอ้
โหลสุดเนินแล้วสุดเนินแล้ว
แรงที่ออกมาใช้ไม่ถึงครึ่งเลย
เนินแล้วสุดเนินแล้ว
เอ้านึกว่าถ่าย
แต่อยู่เนี่ย ไปดิ
แรงที่ออกมาใช้ไม่ถึงครึ่งเลย
นี่อาเหมือนหนีเมียไปไงทำไงหนีเมีย ไข่แตกเจ๊งไข่แตก ไข่จะแตก เป็นไงเอ็ม ร้อนชิบหายทางมันน่าจะร้อน
ได้แต่ร้อน แต่มันร้อน
ไปต่อครับสามโลกตรงนี้นะครับ
กลางร้อน
ตอนตอนนี้ก็สี่โลแล้วนะครับ สี่โลแล้วเราต้องเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนในจริงถือถุงเมื่อกี้นะครับแต่เราจะเนียนไปก่อนครับ
ยังไม่นาน
ให้มันทักก่อนเราค่อยจะถือนะ
ยาน้องมันน้องอุตส่าห์แบกแล้ว
ไม่ใช่ทรมานมันหนักมาที่ต้องทรมานมันไอ้เนี่ย
อันนี้อันนี้ผมพูดแบบพี่มดนะ
อ่ะ
ไอ้ปูแกมันร้าย
คำว่าร้ายคงยังไม่พอ
แกมันร้ายไอ้
แกมันเลว
โอ้ เดี๋ยวพี่มดก็ตัวดีไม่ใช่ใช่เรียนแล้วนะโอ้ โอเคครับ
บอกว่า
คลิปนี้มีคนมา
เขาบอกว่า
เออ
ส่งซิกกันหน่อยก็ดี
อะอะอะไรนะอะไรนะ
รู้แล้วทำไมไม่บอกว่ามัน
เรื่อง
ว่ามันเกินอ่ะ
ก็รู้แล้วมันเกินก็มาให้มันลำบากกันบ้างไง
เซอร์ไพรส์ตลอด
สรุปใครลำบาก
ครูนี่แหละครับ
กูเนี่ย
ตอนนี้เดินมาหกโลสองแล้วครับ
ไส้เบาแทบตาย
อุ้ยมันเปื้อนอ่ะ
เดี๋ยวนี่พี่พี่ก็แตะมันเลย นี่ครับเป็นไงเจ๋งหกโลแล้วเป็นไง
อ่ะไม่ชอบ
ก็ พลังงานที่ออกมาใช้มันยังไม่ถึงครึ่งเลย
คุยเยอะเฮีย เป็นไงนะ
เจะจะตายแล้วพี่ร้อนที่ไหม
ล้อนี่แล้วเอ็มอ่ะ
เจ๋งๆกันเอาเข้านี้
เป็นไง
เข้าไหน
เอาสีเขียวนะครับ
อยากบอกอะไรกับเส้นทางตรงนี้ไหมวันนี้
เดี๋ยวธรรมดามากเนี่ย
ครับ
ถ้ารถเข้าถึงก็เอารถไปเถอะนะเอาเรื่องจริง
ไปเวท
ไม่ต้องมา warm หรอกเดี๋ยวไปคือไปถึงแคมป์กูพุ่งหลังเล่นก็ได้
ได้ได้ไหม
โอเคครับไปกันต่อหกโลสองนะครับ
อีกเยอะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลที่เจ็ดนะครับผม ทางก็หมดรถเหมือนเดิม นะครับนี่ เป็นไงบ้างครับน้องเจ๋ง
เหนื่อย
นี่เป็นคนหวงไข่นะครับยิ่งกว่าจงอาง
จนหายใจแทบไม่ทัน ใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับ คือนี่แบบโดนแบบอิดโรยครับผม
แล้วแม่งมันทางรถ
แล้วต้องถามแม็กด้วย แม็ก จะบอกอะไรกับเส้นทางวันนี้มั่ง
ทำไมถึงต้องเดินทางรถ
มีรถก็ขึ้นรถนะ
อืมทำไมถึงเดินทางรถอ่ะ
เขาทำระยะทางให้มันเป็นลง อ่าสถิติเขา
เข้าใจ
โอ้
แล้วให้กูแบกทำไม
เฮ้ย
สถิติไง
จะรู้กูเดินได้
อืม
เออ
แต่ให้กูแบกทำไม
เออ
ฝากขึ้นรถได้ไหม
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวจดก่อนเดี๋ยวข้อนี้จะเอาไปพูด
อัดอันอัดอัน
อ่า
อยู่ภายในใจ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอผมขอจดไว้นะเดี๋ยวข้อนี้ผมจะเอาลงไปพูดนะ
นะครับ
มันเป็น
อันนี้ผมแค่เป็นสื่อกลางผ่านเฉยๆนะครับผมก็เอาไปลงช่อง
มันเป็นทางรถอะครับไม่ควรเดินอ่ะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับ อ่าถึงแล้วครับผมนี่
แล้วก็เซิร์ฟกันเลยจ้า
แคมป์แรกครับ
แล้วก็เซิร์ฟ
ตอนนี้ครับเราถึงเดินมาเหลือ เจ็ดจุดแปด นะครับที่นี่ นะครับตอนนี้เราก็จะมาหาที่เรานอนนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่เดี๋ยวมาว่าเราถึงอ่ะเดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้นะ เราเช็คที่นี่ อ่านะครับผมมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะ นะครับ มันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด โลนะครับผมนะครับ เจ็ดจุดแปด โล นะครับมาถึงแคมป์แคมป์เลยนะ นะครับ เอาไปที่ถึงแล้วเราไปหาแคมป์ดูครับโอ้บายเย็ดเค ของแท้ อันนี้เราก็จะออกเดินทางจากแคมป์เลยนะ
แคมป์แม่กษา
แคมป์แม่กษา
ไป
แคมป์แม่ลีวา
ไปแคมป์แม่ลีวาไปกันต่อจ้า
อ้าวไปกันต่อจ้า
ของแท้ไม่เกี่ยวด้วย
ไม่เกี่ยวด้วยบอกเลย
อ่านี่ครับเริ่มจากแคมป์นี้นะไปดูครับว่ากี่โลนะครับอ่าเซตศูนย์เหมือนเดิม ไปกันต่อนี่เริ่มจากตรงนี้นะ ไป โอเคครับ ทางไม่รู้จะลงป่านะครับไปแล้วสักร้อยสองร้อยเมตรก็อยู่หนึ่งหนึ่งกิโลนะครับไป อ่าครับเราเดินมาประมาณร้อยสี่สิบเมตรนะครับเราก็เจอ อันนี้แม่แม่น้ำสโตนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำสตัง
แม่น้ำสตัง
ครับนี่ครับในแม็กกระปัดนะครับ นี่ไปครับพานดีมากครับ
แม่น้ำตก
เราก็ต้องเดินข้ามนะครับ ใช้ความสามารถพิเศษ
โอ้ยโยกคนนี้นี่เลย
ไอ้เจ๋งแม็กไปก่อนแม็กมันปั่นล้ออยู่ นี่ครับนี่เดินมาประมาณร้อยเมตรครับ เฮ้ย บอกให้เขามาทำใหม่นะ นะครับไป เฮ้ย มีอะไรฝากถึงน้องเปิ้ลไหมอะ
เอ่อก็จริงๆแล้วก็อยากให้น้องมันมาด้วยเพราะว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนจะมีเปิ้ลอยู่ด้วยประมาณสามสิบแปดชั่วโมง
เหมือนนั่งเหมือนนั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่เพราะว่าพูดอะไรปุ๊บก็ อร่อยจ้า
พี่ไม่เกี่ยวนะ พี่โดนบังคับเว้ยมันมาสามอะมาสามอะโดนครับนี่ครับน้ำน้ำตกอะ
ไม่ความจริงคืออันนี้น่าอยากจะบอกอีกทีนึงคือว่าความจริงอยากจะบอกบอกพี่มดด้วยแต่ว่ามันจะดูเนรคุณเพราะนั้นก็คือไม่
บอกไปเลยดีกว่ามันถึงขนาดนี้ละ
พ่อเปิดทำไมไม่รอมัมเลย
ย่อตัวด้วยตาตาน้ำตกที่เราเล่นกันมาครับ ครับไป
อีกทีพี่อีกทีอีกทีนะ
เออไม่รอมัมเลย
ไม่รอมัมเลยพ่อเป้
ขอขอคำเมื่อกี้ใหม่
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ยโอ้ถ่ายอยู่
ผมไม่เกี่ยวด้วยพี่
ขอคำเมื่อกี้ใหม่
พ่อเป้ทำไมไม่รอมัมเลย
ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อครับว่าเหลือกิโลนะครับ อ่าครับอันนี้แม็กเดินมากี่โลแล้วไอ้กี่กี่เมตร
สามร้อยเจ็ดสิบครับ
ก็สามเมตรนะสามร้อยเมตรนะครับ ครึ่งจะครึ่งสนามฟุตบอลละ ลำพางก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะตอนนี้นะ ป่าพงดงไผ่โหทีแรกก็น่าแย่เหมือนกันนะ
เหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยอะเมื่อยมืออะ
เอาบอกแล้ว คิดว่าเราคิดว่าดันง่ายๆกันเหรอ นี่ครับทางก็จะอย่างเงี้ย ป่า แบบนี้ ปลากระป๋องเราไม่มี
มีที่มันมีไง แต่ผมทำแกงส้มไม่ให้ผมกิน
นี่เขาเล่าหัวปีไปแล้ว นี่ครับทางก็จะดีๆอย่างนี้หน่อยครับ
เขาก็กินผักไปแล้วเนาะ เราไม่ไอ้เหี้ยไม่มีเนื้อสักมื้อหนึ่งไม่ตาย
ชักเลย ครับไปเดี๋ยวไปกันต่อข้างหน้าเหลือกี่เมตร ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา หนึ่งกิโลสองนะครับ เราก็อยู่แบบแบบนี้เอ้ยมีน้ำแม่น้ำข้างหน้าด้วยครับ เช่นเดียวนะครับผม สวยสวย นี่ครับ เราก็จะเดินตามป่าแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับผม ตอนนี้ครับดันมานะ สามกิโลครับ ถึงห้วยแม่กีครับผม ไปถึงป้ายนะ
ถึงพ่อไม่กี่แล้วไปกันต่อจ้า
เขาบอกระยะทางสี่กิโลแต่หวดมาถึงน้ำตกสามกิโลแล้วไอ้เหี้ยมันใช่ไหมแคมป์สองอ่ะ นี่ห้วยแม่กีครับผม เขาบอกให้นั่งพักนี่นะนั่งพักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวข้ามสะพานข้ามสะพาน อืม อ่าเราถึงแล้วแคมป์สองครับกี่โมงแม็ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เราออกเก้าโมงครึ่งใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหม ใช่ป่ะแม็กเอ้ยชั่วโมงครึ่งเหรอ
ชั่วโมงสี่ห้า
อ๋อ นะครับ มาถึงแล้วแคมป์สอง นี่ หาทำเลนะครับ หา ทำเลก่อน หาครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ สี่โลสี่นะครับผมเดี๋ยวไปหาที่พักก่อนนะครับ
ถึงกันแล้วจ้า
ไปกันต่อ ถึงอะไรนะ อะไรนะ
ถึงกันแล้วจ้าแคมป์แม่เลวาจ้า
อันนี้ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบสามนาทีนะครับตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วทำเพิ่งมาทำกินที่นะปลากระเป๋านะครับ
ที่แม็กได้
ตอนนี้เราก็จะเอา
คือเงียบ
จะเอาป๊อปคอร์นไปกินที่น้ำตกครับเพราะไม่มีใครทำแน่นอนแบบเหมือนบาปแล้วครับนี่แล้วก็ ที่ตลาดพูลาบ เดี๋ยวน้องเจ๋งจะถือไปให้ครับนี่เราไปถ่ายที่นู่นเราไปกินที่นู่นครับเราของจริงครับผม
อ๋อไม่เอาไปกินที่หีระบายเหรอ
อะไร โอ้เอาเหรอ
เฮ้ยอย่า โอ้โห
โอเคโอเคแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจรจาตอนนี้คือจะเปลี่ยนแผนละจะเอาแตงโมไปกินหินระบายนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนแล้วปรึกษาทีมงานแป๊บนึงครับเดี๋ยว แต่คนอื่นอ่ะสามคนอ่ะเสียงกันมากอ่ะเราต้องรับฟัง โอเคนะครับผม อ่านี่ครับเราก็ไปน้ำตกนะครับวันนี้ไม่ไม่ปั่นกิโลแล้วจะไป นี่ป๊อปคอร์นมาด้วยครับแล้วก็มีแตงโมมาอีกหนึ่งลูกครับแถวผ่ากันตรงนู้นนะ เขาบอกว่าสามกิโล สามกิโลแมวบอกว่านะ นะครับทางก็จะแบบเนี้ย ครับไปเรื่อยนะครับเราก็ไปดูเรื่อยเนาะ ถ้าทางเป็นแบบเดิมก็เราจะไม่ถ่ายละ ไปโผล่น้ำตกเลย นะครับ ครับตอนนี้ก็ เจอช้างครับผม เจอช้าง เฮ้ยเจอช้างใกล้ถึงน้ำตกแล้วจะเจอช้างนะครับ นี่เจ้าที่กำลังไป ดูครับ เดี๋ยวผมเป่าเป่าคาถาไล่ช้างให้ดูไหมไปเลย แต่หน้าเจ๋งตื่นมากเลยครับช้าง ครับเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ทีนะครับใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วประมาณสักห้าร้อยเมตรแต่ตามจริงเราวิ่งไปเลยก็ได้ถึงแล้วก็วิ่งออกเลยนะ นะครับดูอีกทีนะครับผม ดูเจ๋งหน้าตื่นเลยเว้ย ไปจ้าเจ๋งเจอช้างจ้า
วันนี้รายงานสดจากทริปคุณเอครับผมเราเจอช้างจ้า ช้างที่ดีคือสงสัยเนี่ยพี่ มันคงหิวแตงโม
เออ ถึงแล้วข้างหน้านะครับ นี่ ออกมา สามกิโลไม่มีอยู่จริงครับผม ผมบอกเลย นี่ ถึงแล้ว นะครับน้ำตก น้ำตกอะไรเจ๋ง
แม่ลีวาจ้า มาจ้า มาจ้าตามมาจ้า จ้าไปกันต่อ
จ้า ถึงแล้ว ทางลงครับ
แม่พี่เอ็ม จะไปพลาดไปนู่นด้วยนะ
สามโลครับ ไม่มีอยู่จริง ครับเดี๋ยวขอลงอ่ะ อันนี้ครับเราก็จะมาผ่าบักบักโมครับ
ไปตรงนู้นได้ไปถ่ายรูปอะไรกัน
เอาพี่
ผมว่าไปผ่าตรงนู้นดีกว่า ไปผ่าใกล้ๆอ่ะ มันจะได้ feel มากเลยนะ
เอาค่ะ
ไปนั่งกินแตงโมตรงน้ำตกเนี่ย
เฮ้ย
หน้าแล้วก็เดินไต่หินไปได้เห็นไหม
ตรงนี้เลย
จะมีหินด้วยนะแต่ระวังลื่นนะ
พี่เราโดดที่เลย หัวแตก น้ำ แดงไม่แดงครับแดงไม่แดงครับโปรดตามชมตอนต่อไปครับเฮ้ย หือ
โคตร
ดูแตงโมครับแดงไม่แดง ไอ้เหี้ยเขียวอีเลย
เกือบใช่ไหม
อือ
ฮื
อือ
อ ไปก่อน
แดงสาดแดงสาด
โอ้ my god คุ้มแล้วที่แบกมา
เดี๋ยวเราไปกินดูกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับผม เป็นไงครับสำหรับตกน้องเจ๋ง เป็นไงตก
สวย สวยมาก แล้วก็เดินไกลอยู่นะ
สำหรับผมนะมันก็เหมือนน้ำตกตะตะโตกุยอะไรวะแม่คีเลยคล้ายๆกันเลยเนี่ย คล้ายๆนะ ก็อากาศเย็นนะครับ
ตกสูงอยู่เลย
พาไปจ้า
เดี๋ยวเราก็ไปแคมป์ต่อนะครับผมทางก็ เขาบอกสามโลแต่ผมว่าน่าจะสี่โลไกล ไกลอยู่ แคมป์ก็ไปตามกับข้าวกินต่อเชิญพรุ่งนี้ครับผม